ระวังโดนเขานะพี่ระวังโดนเขา
อ้าว เอ้ยมึงขับ
ว้าย
พี่กะเดี๋ยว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 ผมยังไม่เอ้ยเอ้ย
ขับรถชนอะไรวะ
เฮ้ยเรา runner ว่ะเอฟ
เราเป็น runner เราเราต้องวิ่งหนี
เอ้ย
เอฟขึ้นเอฟเอฟขึ้น
จากพวกรถเว้ย
เฮ้ย
เอฟ
อ้าว
เว้ยเว้ย
ขึ้นเอฟ
แล้วปืนมีไว้ทำไม
ผมผมบิน
ปืนไม่ไม่ได้มีไม่ใช่อะไร
ไม่
พีทอย่าไป
การเอาไว้เล็งการเอาคลิกขวามันจะเดินง่ายขึ้น
กูตาย
อ้าวตายได้ไง
พีทพีท
ผมตก จี ที บีว่ะ
พีท
อุ้ยหืม
ไม่โดนเหรอ
ไม่โดน โดนโดน
อุ้ยไม่โดนไม่โดนได้ไงวะ
ไอ้เชี่ยพีทกูตาย
ไม่เอาใหม่
ปืนมีไว้ทำเหี้ยอะไรเนี่ย
ไม่เอาเอาไว้เล็งเอาไว้เล็งเวลามึงใกล้ตกอ่ะ
การกระจอกจัง
มันมึงลองเล็งแล้วมึงเดินดูดิมันจะนิ่งใช่ไหมล่ะ
เออ
พีท
พีท
พีทมึงอย่าไปโดนไฟ เฮ้ย เฮ้ยพีทมึงอย่าไปโดนไฟนะมึงจะมึงจะกิ้งตกนะ
อุ้ย ติด เอฟเราเอฟเราเอฟเรียกมาฆ่าพีท
กำลังขึ้นกำลังขึ้น
หมายถึงหมายถึงอีกอันอ่ะอันข้างหน้านะ
ไหนวะไปอันไหนวะ
มันคือรถรุ่นอะไรวะพี่
ไม่รู้อ่ะ โคตรแรงอ่ะ
พี่มึงอยู่เฉยๆทำไม
พี่พี่อยู่ไหน พี่พี่อยู่ไหน
อยู่นี่ดูใน map ดิ
เปิด
อ่ะอันนี้มึงดูจอกูเหรอ
ใช่ใช่ใช่กูตายแล้วไง
ก็การตายแล้วไง เฮ้ยอ้าวเฮ้ย
เฮ้ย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 
warp ได้ไงเฮ้ย
เปิดโปรไอ้เหี้ย
ไม่โป
warp เฉย
เน็ตกา
โอ้ยเฮียแล้ว
พี่ไม่เน็ตกา
ไม่ได้เปิดพี่
เอฟชนดิเอฟ
พีทพีท โอ้โห
เดี๋ยว
วิ่งเกือบ
เฮ้ย
เกือบกู
เฮ้ยไม่ฮะ
ไม่ตายเหรอ
ไม่โดนเหรอ
ไม่โดน
ดูเต็มเต็ม แล้วไปไหนอ่ะไม่ตกเหรอ
ไม่ตก
โอ้โห
เฮ้ย
ไม่โต
คืออะไรอ่ะ
ตก ผมไม่เป็นไรเลย
เออ
<laughs> กูว่าแล้ว
ไอพีทแม่งมึงมีพลังปะเนี่ย
เขามีพลังว่ะเขามีพลังว่ะเขามีพลังว่ะ
เนี่ยเนี่ยเวลาตรงตรงเนี้ยมึงกดที่ขวา
พี่พีแม่งโต
เห็นไหมมันจะเดินนิ่ง
พี่พี
โอ้อะไรวะ
พี่พี
ไม่
เฮ้ยแต่
ทำไมผมเจอ
เสียเวลา
สำหรับพีทชีท
พี่ไปเต็มเต็ม พี่ไม่เป็นไร
พีทมึงมึงระวังอ่าสายไฟ
โอ้ย
เฮ้ยพีทพีทพีทเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เอา
พีทแม่งมีพลังพีทแม่งมีพลัง
โดนแต่ไม่ตก
ไหนพิษอยู่ไหนวะ
พี่พีเข้าเข้าการเรียนได้ไหม
อ๋ออยู่นี่เหรอเอฟชนตรงนี้ชนได้เอฟตรงนี้ชนได้
โอ้ยโอ้โ
เฮ้ยโอ้โ
เออว่ะ
ห
ห
เดี๋ยว
ตายเรียบร้อย
ใช่เลยเว้ย
โหยาก
ยากมาก
เออดิ
เฮ้ยตอนนี้ผมได้วิ่งว่ะมามา
แต่แต่ถ้าคนแต่ถ้าคนวิ่งไปถึงอ่ะมันเลยนะบอกให้แล้วนะ
ก็มันสลับ เออดิ
ไล่ยิงอ่ะ
ไล่ยิงอย่างเดียว
แบบมีทั้งเจ็ตมีทั้งอ่า
ดีดีดีผม
รถถัง
รถถัง
อาชีพยังไงอาชีพยังไง
อ่ะแล้วอ่ะนานแล้ว
เอาแล้วทำไมขึ้นอย่างเงี้ย
ไปเลยพี่
ไปไปเอฟไปเลยเอฟไปเลยเอ
ขอสีแดง
สี
ฟไปเลยวิ่งวิ่งวิ่ง
ขอสีแดง
ฟ้าแล้วกันขอสีฟ้า
เอฟวิ่งไปเร็วเนี่ย
กูว่าแล้วมันรถสีแดง
รถคู่ใจไง
กดในโตได้ป่ะมีในโตป่ะ
ไม่ไม่
เอฟเร็วเอฟเร็วเอฟเอฟเอฟเร็วเอฟ
มึงสามารถกดแซด สองครั้งเพื่อจะได้เห็นเลย
ผมยิงมันได้เลยป่ะ
เห็นอะไร
ว้าวเฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
เห็นอะไรอ่ะ
เฮ้ย พี่ดู
อะไร
ไปชนชน
ฮ่า ฮ่าอ้าว
เอ้าตกเอ้าตก
ไอ้ ไอ้เด็กน้อย เหลือกูกับพี่พีทอีกแล้ว
อ๋อแล้วก็ต้องไปขึ้นใหม่เลยเหรอ
เอฟพี่ตก
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ ต้องไปขึ้นใหม่เลยเว้ย
พี่พีทมาได้เวลาดวลศึกที่จะตา
แล้วแล้วแล้วคือเมื่อกี้กูตกได้ไงวะ
ราชาดูซาง
เอาวะ
โอ้ยเบรกเบรกสิเบรกสิ
อดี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 สุดโนหนึ่ง
พี่เจอกันพี่เจอกันพี่เจอกัน
โนหนึ่ง
สวยพี่สวย โอ้ย
ไม่โดน
กูเสียวว่ะไอ้สัส
เอ้าคือมึงตายแล้วมึงก็อันนี้เลยเหรอ
ใช่ตายแล้วตายเลย
ใช่
โอ้โหโง่
ตายแล้วตาย <laughs>
เหี้ยตอนที่เป็นคนขับรถจะไม่มีวันตาย
เออถ้าไม่โดนกับรถอ่ะมันก็จะไม่มีวันตายเว้ย
เออ
ไปดีเอฟอยู่ตรงนั้น
หนึ่ง ยิงแม่ง ยิงแม่ง
เอาพี่เกมตายเหรอ
ใช่
เออ
อ้าว
ยิงแม่งเลย
กูก็ดักดิ
ไม่ไม่ความเร็วไม่ถึงความเร็วไม่ถึง
โอ
ไม่ได้ตอบ
้จริงด้วย
เอ๊ะ
เอา
อ้าว
อะไรอ่ะพี่
ก็บอกอยู่ว่าคนขับรถอาจจะชนะสูง โอกาสชนะ
อะไร วะ
ไม่
เราเตรียมตัวขับรถชน แง่น
พี่ขับไปเลยเมื่อกี้เนี่ยไม่ตึงไม่ตึงไม่เท่
ขับรถตำรวจเหรอ่ะ
ต้องผม
เฮ้ย
ไหนพี่
บอกเลยโคตรแรงเลยตำรวจอ่ะ
เฮ้ย
เอ้ย
เอาว่ะ
เร็วเหมือนกันนี่
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่โดน
เมื่อกี้ตัวผมเป็นไรวะไอ้เหี้ย แล้วรถตำรวจมาไงรถตำรวจ
ปึ๊บ
เหี้ย
ไอพีทไม่มีบุญว่ะไอพีทไม่มีบุญว่ะ
เกือบตกไอ้เหี้ยเมื่อกี้
เฮ้ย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 
เกือบเกือบขึ้นไปสิ
โอเคโอเค เฮ้ยเฮ้ยพีทพีทพีทสายไฟสายไฟ
<laughs> โดนช็อตโดนช็อต
ระวังระวังโดนช็อต
โดนช็อต
โอ้ยโอ้ย
โดนช็อต
การการการ
ระวังโดนช็อตนะพี่ระวังโดนช็อต
อ้าว เอ้ยไม่ช็อต
ว้าย
ไปดี
ตกแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ย
ไม่เอ้ยตกพี่ยังไม่ตก
อ๋อ ตาย
พี่พีไม่เมื่อกี้พี่พีตกผมเห็นพี่พีตกที่ห้องไป
เลย
นี่ไง
นี่ไง
เอ้า
เอ้า
ไปผม
การเห็นเหมือนพี่ปะ
มันไม่โดนอ่ะ
เฮ้ย
มันโดนพี่พีไม่
พี่
มันโดนไม่โดนได้ไงวะ
ฟรีอ่ะ พี่พีแบบ
เออ
โดนนี่โดนเต็มๆเลยเมื่อกี้อ่ะ
ไม่โดน
เสียง
เกม
ตี
ฮะ
เดี๋ยวเอา เอา
พีท
ผมไม่เป็นไรเลยอ่ะ
ปี
พีทมึง
กูไม่รู้แต่จอกูไม่เป็นไรเลย
พี่พี พี่พี
เดี๋ยวมึงรอ
เฮ้ย
เฮ้ยเข้าตู้
ดูคลิปไอ้พีท
อะไรวะเนี่ย
คอนเทนเนอร์เข้าตู้คอนเทนเนอร์
พี่พีผมผมชนพี่ประมาณสิบล้าน
เอ้ยเอา
รอบพี่
What the fuck
เออพี่พีพี่พีพี่พีไอ้นั่นน่ะ
ผมไม่เป็นไรแค่นั้นแหละ
พี่เปิดโปรพี่เปิดโปร
เฮ้ยเข้าเข้า
พี่พี่คือคือมึงทำบุญด้วยอะไรแค่นั้นแหละ
เออ ไม่ผมชนพี่ผมพวกผมชนพี่ประมาณสามร้อยรอบ
จอผมมันจอจอผม
คน
มันเห็นรถไม่โดนนะ
ไม่เน็ตพี่ไปเที่ยอะไรเออ
แล้วรถมันอยู่ไหน รถผ่านไปเลยเหรอ
อย่าโดนนะระวังระวัง
ใช่
<laughs> เรียบร้อย
โง่โง่
เอออย่างนั้นแหละไอ้ตา
เย่ชนะ แบบงง
เออบอกแล้วพี่พีแม่งไม่ได้ตึง
ไอ้เหี้ยเอ้ ย พี่พีทแม่งมีพลังเหรอพี่ไม่โคตรเอาอ่ะ
เออพี่พีไม่มีบุญอ่ะพี่พีไม่ได้ตึงนะแต่
ในจอกูมันรถมันข้ามข้ามไปเลยนะ
<laughs> แล้วทำไม
พี่เดี๋ยวถ้าผมอัดได้พี่จะ
ก็บอกแล้วว่าเห็นฟีดวาร์ปอะตอนแรกอะ
เออพี่พีแม่งเน็ตปิงเนี่ยแต่ว่าพอโหลดเกมแม่งเน็ตเจ็ดสิบเมกต่อวิอ่ะดูดิ
เออโคตรไวอ่ะ แบบ
พอโหลดเกมไปเจ็ดสิบเมก
โคตร เออ
พอเล่นพอเล่นแม่งปิงไอ้เหี้ย
ขอสีเหลืองขอบับเบิ้ลบี
ได้ได้เดี๋ยวกูขอสีแดง
เออเอาเอาคันไหนก็ได้พี่
บับเบิ้ลบี บับเบิ้ลบี
ไปพี่ไปเอฟไปเอฟไป
ปัญญาอ่อน
เอฟไปเอฟไป วิ่งวิ่งวิ่ง
ทรานส์ฟอร์เมอร์จักรวะ
ไม่มีอ่ะไม่มีงั้นเอาสีขาวแล้วกันเอ้ยงั้นเอาสีเหลืองด้วยแล้วกัน
เฮ้ยตำรวจพี่เชื่อผมแล้วตำรวจแรงสุด
<laughs> มึงเอาสีเหลืองไม่ใช่เหรอ
อ้าว
สีเขียว
เอฟไปเร็วเอฟไปเร็วเอฟมาแล้วเอฟมาแล้วกระโดด
จบ
เรียบร้อย
โอ้โหการ
โอ้ยเฮียข้ามไปแดก
โดน
<laughs>
อื้อหือ อื้อหือ เอฟไปเอฟไป
การรีบขึ้นไปเร็วเพื่อน
โอเคเพื่อน
เอฟไปเอฟไป
ขึ้น
เราชนะแล้วแหละ
ระวังอย่าระวังระวังโดนระวังโดนนะ
อุ้ย
เอฟระวังตก
ไอพีทเอาดิเพื่อนพีทเอา
พี่มันเล่นยากอ่ะไม่รู้ทำไมเหมือนกันไม่ชินวะ
ถ้าถ้าไปเป็นสไนถ้าเล่นสไนก็ดีนะ
ปูดูดูปูดูปู
พี่มาแล้วพี่มาแล้วพี่มาแล้ว
ปูดูปูดูปู
ไปเร็ว
ปูปูดู
โอ้ยเฮียไม่ถึงว่ะ
แม่
ใช่ปะมัน
ดูดูดู
อัตราเร่งเครื่องมันช้า
ดู
ใช่พี่
บอกแล้วรถตำรวจแรงกว่ารถ
อัตอัตอัตราเร่งอัตราเร่งเริ่มต้นมันช้าแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่า max max speed ปลายมันไวอะ
เออแต่ว่าแต่ว่าเราท้าย ใช่โคตรไวอ่ะคันเนี้ยแต่ว่า
ใช่
ไม่แต่รถตำรวจรถตำรวจรถตำรวจอัตราเร่งเร็วกว่าอีก
อัตราเร่งมันช้า เอฟตรงนี้ระวัง <laughs> อย่าตายที่เดิม
เฮียพลิกรถไม่ได้
เอฟอย่าตายที่เดิมเอฟ
เฮ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยเฮ้บเอ้าไอ้เหี้ย
ไม่โดน
เฮ้ยพี่ อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยโดนปะโดนปะ
โอ้ย
เดี๋ยวเรา
เฉียดเฉียดอ่ะแต่ก็ตาย
เอ้ย
เฉียดหัวตายเลย
เวิร์กไม่ทำเฮียอะไรเลย
เฉียด
<laughs> พี่มึงไม่ทำเหี้ยอะไรเลยอ่ะ
อะไร
เออการเก็บสองเลยอ่ะ
นะก็ ก็กูสายวิ่งไง
เจ๊สายวิ่งแต่ดูชนไม่
อ๋อ
สายวิ่งโดนชนไม่เป็นที่อะไรอ่ะดูดีโคตรเหี้ย
เออ
สายวิ่งโดย
เดินชนไม่เป็นเฮียอะไร
เออ
แม่งในเกมกูปิงแต่เวลาโหลดเกมเจ็ดสิบเมก
เออ
จริงเหรอ
คอมด
เกมหัวตำรวจ
อ่า
ี เน็ตหัว
<laughs> คอม
อ่า
เว่ยหัวเวอร์หัวเวอร์ หัวเวอร์
เน็ตกูหัวเว่ยอ่ะกูไปดูมาแล้ว เราเตอร์เขียนว่าหัวเว่ย
ของเวีย
หัวเว่ย หัวเว่ยเว่ยทำใช่
มาเว้ยพี่
หัวสีส้มอ่ะ
ชนะแล้วเว้ยตอนนี้ชนะ
ต่อยกันได้ปะ
ใช่เหรอ มันก็เท่าเท่ากันนะ
ใช่เหรอ
นั่นน่ะดูดิการวาร์ปอ่ะ
<laughs>
F เร็ว F
เชียรถตำรวจแม่งเหินมาแต่ไกลเลย
มาเร็ว เร็ว มาเร็วมาเร็ว
อะไรอะไร
โง่โง่
อะไร
เอ้าตายด้วยนะเนี่ย
อ้าวตายเลย
อ้าวเหลือคนเดียวแล้วอ่ะ
เออ เรียบร้อยชนะแล้วเว้ย เมื่อกี้คืออะไรเอฟคืออะไรอ่ะ
อ้าวเอฟตายเหรอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ผมกด
เอฟแล้วพี่
เออการการอันนี้ตอนแรกมันปีนมันปีน
พี่ยิงกากากอยู่
ไม่ไม่
ได้เลยไอ้เหี้ย
ผมเมื่อกี้ผมจะกดเปิดไซเรนเว้ยผมจะกดเปิดไซเรนตัวตัวอีใช่ปะ
โอ้ยเชี่ยแม่งเกมไม่หาว่ะ
แล้วผมได้กดตัวเอฟเว้ย
อุ้ยอุ้ย
ผมเปิดไซเรน
อุ้ยอุ้ย
เอาเอ้ยเอาไม่ร่วงได้ไงอ่ะ
ไม่เรื่องไม่เรื่องไม่เรื่อง
เมื่อกี้เห็นมันร่วงแล้วเลย
ที่
แต่พี่
ไอ้พี่พี่พีเดินตก
เกือบตก เกือบ
อ๋อ
แล้วเอฟแล้วเอฟตายได้ไงก่อน
ตกไอ้เหี้ย
เอฟมัน
ไม่เมื่อกี้
มันขับชนไอ้สามเหลี่ยมไอ้เหลี่ยมอ่ะแล้วมัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มันไม่ใช่เพราะอย่างนั้นเว้ยพี่ผมจะเปิดไซเรนตัว
อืม
E ใช่ปะแล้วผมขับมาเหินปุ๊บแล้วผมไปกดตัว F เว้ย
ไอ้โง่เอ้ย
เอานี้ดีกว่าคันเดิม
เรียบร้อยฮะ
อ่ะพีทเรียบร้อยแล้วชนะแล้วเว้ย
เฮ้ย
ใช่เหรอ
เฮ้ยเอฟเอฟเอฟเห็นเหมือนกูปะ
ฮะ
เมื่อกี้นี่กูวิ่งกูวิ่งขอบถังขยะกูไม่ตก
เอาแค่เนี้ย
เอฟดูพี่เอฟ เอฟดูพี่เอฟ
เย็ดเย็ดเย็ดเกมไม่ขับ
ไม่กูวิ่งขอบแบบขอบข้างๆอ่ะ
เฮ้ยไม่ถึงอ่ะ
ไม่ใช่ขอบ ไม่ใช่ขอบด้านบนนะขอบข้างๆเลยอะ
เฮ้ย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 เหมือนเขาเหมือนเขาจะขับรถไปเอารถถังว่ะพีทเร็ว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 
คันนี้ก็สู้ไม่ได้หรอกไปเอารถถังดีกว่า
อุ้ย
ระวังโลกเองเด้อ
อุ้ยอ่ะ
เอาเรียบร้อย
What the fuck กูกูโดนเสาไฟฟ้าช็อตตายอ่ะ
พี่พี่
ขึ้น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 
โอ้ย
นี่ ตายไหม
พีทมึงระวังนะกูโดนเสา
ตาย
เอ้า
ไฟฟ้าช็อตตายเว้ย
เอฟเห็นไหมพี่ไหม
เห็นผมเห็นเต็มตาเลย โดนชน
ชนสอง ชนสองชนแบบเต็มเลยอ่ะทำไมไม่ตกลงมาวะ
ไม่ มันชนปิวเลยนะแบบมันตกลงมาแล้วมันวาร์ปกลับไปอ่ะพี่พี
เอา
จิตใจเน็ตพี่ทำด้วยอะ
ไปเลยเฮ้ยสวยสวยพีทสวยพีทพีทมึงกำลังจะได้มันเว้ยพีท
เน็ตพี่ทำด้วยอะไรเน็ตพี่ทำด้วย
นี่ไง
โอ้ไม่ตายอีกอะ
ฮะ
อัดกำแพงตกไหม
ตก
ตายจะจะตายไหม
ไม่ตายไม่ตายพี่ไม่ตาย
เอ๊ะอันนี้ทำไง อ๋อ
เฮ้ยพี่จะถึงแล้ว
อ๋อ
พี่จะถึงแล้วถึงตรงไหนวะ
เอาจะกดออกอีกละ
ผีตรงนี้แหละทางยาวเอาเอาเอา
เดี๋ยว
เฮ้ย
เอาไม่โดน
เฮ้ยเย็นลือ
โอ้
มันกะยากอ่ะไป
พี่พี
รู้
ไหนแล้ว
คิดไว้อยู่แล้ว
เน็ตพี่เมื่อไหร่อ่ะเน็ตพี่
เฮ้ยพีทสวยพีท
ผมคำนวณมาแล้วเมื่อกี้นะเฮ้ยการการแบ็คโอ้โหย
พีท อ้าว เฮ้ยเฮ้ย กูนึกว่ามึงจะตาย
เออ
ไอ้
เกือบ
อยู่ตรง
เหี้ย
ตุย
ไหนแล้วอะ
อุ้ย
ชนชนชนดักดักเลยพี่
เออ
เฮ้ยกูเกือบตกกูเกือบตกอ่ะไม่มีปืนด้วย
ขำท้องแข็งอ่ะไอ้เหี้ยแม่งพีท
เอาเอ้ยไปแล้ว
พีทคือ
เฮ้ย
เอฟ
คือมึงคือมึง
อ่ะพี่จี
พีทฮอฮอ
ไปแล้วจ้าวิ่งแล้วขับรถหนี
พีทฮอ
โอ้โอ้โอ้ยตกกู
รถตำรวจรถตำรวจกันได้พี่รถตำรวจกันได้เชื่อผมเชื่อผม
ไปไหนแล้วอ่ะ
กลับไปเอารถตำรวจก่อน
พีทเอาฮอดีกว่าฮอเข้าไปกว่า
ขับเป็นเหรอไม่ใช่ E กับ Q เด้อ E Q ไม่ว่า F
มันมันเป็นแปด หกสี่ห้าสอง
โอ้
เลขที่ออก
ยากนะบอกก่อน
ยากจัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย พี่มึงสามารถกดแท็บเป็นอันนี้ได้
แต่เป็นไร
กดแท็บดูดิ
อ๋อมิดไลน์
บินดิ กด W
บินไง อ๋อ
ไปไปข้างหน้ากดเลขแปด
เหินไปพี่เหินไปเหินไปเหิน
โอ้โหยากจัด
แต่แต่ต้องเฮ้ยมาแล้วพี
ไป
เอ้ย
ทพีท
เอ้ยไม่ถึง
เดี๋ยวเดี๋ยวยากจัดเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยเออกูจะชนะไหมวะ
จะไม่ใช่ตับขับพอตกตายเองนะ
เออกูไม่ผมกลัวอยู่
เออไม่น่าเลือกฮอเลยนะ
อืม
เชี่ย
ขับลงไปเป็นไหมก่อน <laughs> กลับไปที่เดิมอะพี่พีเรียบร้อยเงียบเลยฮะ
โอ้ยยิงมาแล้วยิงมาแล้ว
พีทพีทพีทไปดิไปข้างหน้า
อุ้ย
กดกด W พร้อมไปข้างหน้า
ขับอะไร
อืม
ด้วย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนพี่เดี๋ยวก่อนอุ้ยอุ้ย
นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาเอาว่ะเฮ้ยเขายิงรัวเลยพี่เขายิงรัวเลย
เอ้ยไม่โดนไม่โดน
ที่เจ้าเงียบ
อ่า <laughs> อันเล็งเป้าอัตโนมัติไง
โคตรโกงอ่ะ
ฮะ
ใช้สไนยิงอ่ะแต่อีกคนวิ่งหนีอ่ะ
ไม่ไม่เอาไปนำแบบนี้แหละ แล้วเดี๋ยวตอนต่อไปเดินทำไงอ่ะ ต้องออกเข้าใหม่เหรอ
ไม่ไม่ไม่ต้องพี่
เอฟอันนี้เราต้องผ่านให้ได้
มึงคงจะรู้สินะว่ากูจะเลือกอะไร ไม
มาแล้วมาแล้ว
ไป่เร็วเอฟ
แป๊บนึงแป๊บ
รีบๆไป
ดูด
แย่ง
ิ
แย่งไง
<laughs>
อ๋อรถตำรวจแน่เลยว่ะพี่
มาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย
รถตำรวจอัตราเร่งมันดีเหรอ
ใช่
ไม่กระจอกช้านะ
ใช่ ไม่แต่ว่าถ้าใกล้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 ๆอะมันจะดีเว้ย
ห่วย แล้วมันต่อยได้ไหมน่ะ
ได้ได้
โอเค เดี๋ยวพยายามจอดแล้วก็ไปต่อยดีกว่า
เฮ้อมันมีปืนยิงนะอย่าบอกไว้ก่อน อะไรการอะไรอะไร
โหลงสวยมากแต่ละท่า
แล้วถ้าเอาปืน flare ยิงมันจะเกิดอะไรขึ้น
พีทมาแล้วอ่ะพีทมาแล้ว
เออ พีชจัด
ก็ติดไฟไง
เฮ้ย พีช
อะไร
ต้องจัดแล้วอ่ะ
ยิงมายิงกลับแล้วเว้ยยิงมายิงกลับแล้วเว้ย
มันยิงบนรถได้เหรอพี่
ยิงได้ดิ
อย่างนี้ไง อย่างนี้ไง
ไม่เห็นเป็นไรเลย
โอ้ยติดไฟติดไฟติดไฟ เลือดลดไปครึ่งนึงอ่ะ
ก็ติดนิดเดียวเองติดนิดเดียวเองอ่ะ
งั้นพี่ก็ลงไปซะนะ
อะไร
เฮ้ย
เย้
เฮ้ยอย่า
สุดหมดแล้วส่งแดง
<laughs> เมื่อกี้ยิงเล่นทำไมอ่ะ
ก็ยิงโดนพี่เกมหนึ่งนัดเอ้าตก
อ่าตก <chuckles>
ไม่ยังไม่ได้ทำประโยชน์เลยตกละ
<laughs>
จริงโดนอ่ะพี่เจ็บเว้ยเจ็บไปครึ่งนึง
โอ้ย
เออได้ยิงไม่โดนยิงไม่โดน
เอฟไปเลยเอฟไปเลย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยเอาหัวลง
ลูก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 กำบังลูกกำบังลูก
พี่เดียใกล้จะถึงแล้ว
ใช่เว้ย เอา เอาไอ้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวกูเอาพี่เกมเอง
เอฟยิงเอฟยิงเอฟยิง
ตายหนึ่ง
เอ้ยกี่โกง
เฮ้ย เฮ้ย
ดูดิแม่งลงรถแล้วมันไอ้นั่นอะลงรถลงรถแล้ว
ตีตก ตก
ไม่ได้กูตาย
เอาปืน
<laughs> พี่
ลงรถแล้วมาตกเลยอ่ะ
ไป ไปไป ไม่
เอ้ยเอาช็อต
เฮ้ย เฮ้ยพี่เมื่อกี้ไฮไลท์พี่มันมีมันมีคลิปพี่ผมมีคลิปไฮไลท์เลย
ดูดิพี่เกม
เอาชนะแล้ว
โดนช็อต
ไม่ชนะเลยหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง
โดนช็อตอุ้ยได้หมื่นหนึ่ง